ไม่ให้ผมสิบ ghost ก็ให้ผมเก้า ghost เถอะให้ผมได้ไปต่อ damage ของผม สิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะเกือบแรงขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวให้ผมได้ไหมสำหรับธาตุ ghost ขออนุญาตละโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำมือมันทำมืออย่างเงี้ยขอตังค์กูเดี๋ยวสัตว์เดี๋ยวเขกกระบาลแม่งไอ้เหี้ยเอางี้เอางี้อีกสองครั้งถ้าอันนี้ไม่มาเราไปชิ้นอื่นแล้วกูไม่รอแล้วครับผมไปชิ้นอื่นแล้วสองครั้งเท่านั้นที่ผมจะให้ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทขอ ghost ถ้ามา happy มากถ้ามาผมไปชิ้นอื่นเลยนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นักรัฐไรและวันนี้เนี่ยคุณอยู่ในเกม ROX ใครยังไม่รู้สึกตัวงอ ถ้าใครยังเล่นอยู่แบบเมามันยังไม่รู้สึกเลยว่าแม่งเอ้ยหมดไปกี่บาทแล้วนะครับดูวันนี้ผมเห็นเขาประมูลกันครับผมราคาแม่งพุ่งขึ้นไปหนึ่งแสนไอ้โหไม่ใช่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนราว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 ถ้าคิดไม่ออกว่าราคาเท่าไหร่ผมงงครับพี่ผมไม่ค่อยดูเกมนี้บอกผมหน่อยครับราคาประมาณเท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่ราคาเจ็ดแสนกว่าบาทครับผม หนึ่งชิ้นน่ะ โอ้โหแม่งโคตรแพงคือแบบโอ้โหบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วครับบ้าไปแล้ว เนี่ยครับผมเออมาเข้าเรื่องราวของเราดีกว่าเลยครับวันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ช่วงเศษตังหลังตู้เย็นแล้วนะครับมันเป็นช่วงเศษตังหลังตู้เย็นเราและนายครับผมโอ้โห เป็นยังไงทำไมมันมีที่มายังไงทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับผมหลังจากที่ผมได้โดนซ้อมอย่างเหน็ดหน่วงนะครับผมก็ไปบ่นใน stream ซึ่งหลายๆคนใน YouTube ก็อาจจะไม่ได้ไปดูใน stream ผมใน Twitch ใช่ไหมครับแต่นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีหลายคนนะครับก็ออกไอเดียนะครับเสนอมาว่าเอางี้ถ้าทำคลิปต่อไปอ่ะก็ผมครึ่งนึง พี่ครึ่งนึงนะครับก็กลายเป็นเศษตังหลังตู้เย็นมึงกับกูผสมกันไปเลยนะครับผมซึ่งนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ตั้งงบไว้ที่อ่า ห้าพันสามร้อย ก็คือทางบ้าน ห้าพัน เศษตังกูอีก ห้าพัน รวมมาเป็นหมื่นหนึ่งนะครับผมโอ้โหสุดยอดตอนนี้นะครับผมหายใจไม่ออกกันแล้วทีเดียวนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับวันนี้นะครับมีคนที่โดเนทมานะครับคือคุณวาลินี่ห้าสิบบาทนะครับผม Nice to meet you อีกสามสิบดอลนะครับก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทแล้วก็มีพี่โอ๊คนะครับผมมาบอกว่าปิดหลอดเลยแล้วกันนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับให้ให้นะครับจานนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่โอ๊คมาปิดอยู่ที่หนึ่ง ร้อยยี่สิบสาม ดอลนะครับกราบขอบคุณมากๆครับสปอนเซอร์ในคลิปวิดีโอนี้ส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมโปะไปเองครับผมเศษตังหลังตู้เย็นเราและนายจัดไปครับผม โอเคครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราต้องไปแก้ออฟอีซุดให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมาเรามาหลอมกันเลยดีกว่านะครับกี่อันเรามาดูกันซิวันนี้เราเตรียมมากี่อันไหนมาดูกันหน่อยเจ็บใจสุดๆและสำหรับออฟอันเนี้ยยิ่งทำยิ่งเศร้าอ่ะคืออยากจะเลิกมากอ่ะออฟเนี่ยไม่ว่าจะไปหยิกเองหรือว่าซื้อมาทำก็เจ็บปวดไปหมดนะครับผมหนึ่งร้อยอันกดขาไปเลยหนึ่งร้อยอันมาดูราคากันดีกว่าครับว่าวันนี้นะครับค่าเสียหายของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับเรามาดูราคากันดีกว่าหนึ่งร้อยอัน นี่นะครับหนึ่งร้อยแผ่นเราได้มาราคาตลาดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย คูณหนึ่งร้อยนะครับที่เราเอามาหนึ่งร้อยสองก็เป็นสองล้านหกครับโดยประมาณสองล้านหกตีเป็นเงินหนึ่งล้านเพชรละหนึ่งล้านเพชรละนะครับ หกพัน บาทก็ หมื่นสอง หมื่นสอง บวกอีกมันสองล้านหกใช่ไหมครับก็ขาดอีกสี่ สี่หมื่นนะครับ สี่หมื่น ก็เป็นตัวนี้สองแพ็คแล้วกันเออก็ประมาณนั้นแหละครับก็ตกประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับคลิปวิดีโอนี้ หมื่นห้าพัน ได้สปอนเซอร์มา ห้าพัน นะครับที่เหลือก็ผมจัดให้นะครับผมช่วยกันนะครับเศษ เศษตังหลังตู้เย็นเราและนายไม่ชินกับช่วงนี้เลยว่ะเออไม่ชินกับช่วงนี้เลยว่ะอ้าวมึงต้องมาเจอกูแล้วนะครับวันนี้ผมจะมา off water อันนี้นะครับให้กลายเป็น ghost นี่เหลืออีกหนึ่งอันที่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับชุดเกาะวิทนะครับผมแล้วจะมา off water ให้กลายเป็น ghost ครับถ้าติด ghost ไวเท่าไหร่เราก็จะเอาเงินมาทำอันนี้ต่อนะครับผมก็จะเอาไม่ใช่เงินดิเราก็จะเอาเพชรเอ้ยเอาเอาหินมาลงกับอันนี้ต่อนะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเจ็บปวดรวดร้าวเพียงใด Let's go กันเลยดีกว่าครับผมไป ผมไม่ถูกใจกับเมืองนักดาบนี่เลยครับผมมีประสบการณ์ที่แย่มากสำหรับเมืองนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมมีประสบการณ์ที่แย่มากๆกับเมืองฮุกนี่นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็น หมวกที่เราถนัดเลยดีกว่านะครับมังกรเขียวผสมกับชุดตัวตลกแล้วกันเราไม่เคยเลยนะเราไม่เคยใช้ใช้ชุดตัวตลกเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไร อ่า ลงมานั่งทำครับรอบนี้ให้การเคารพแก่เจ้าแมวตัวนี้บ้างนะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำมือมันทำมืออย่างเงี้ยขอตังค์กูเดี๋ยวสัตว์เดี๋ยวเขกกระบาลแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยขอโทษครับขอโทษครับมาอย่างเป็นมิตรไมตรีอย่าลืมเราต้องมาอย่างเป็นมิตรไมตรีนะครับผมเราต้องมาอย่างเป็นมิตรไมตรีโอเคขออนุญาตนะครับ ผมอะเสียกับชิ้นเนี้ยมามากโคตรโคตรแล้วครับผมไม่ให้ผมสิบโกดก็ให้ผมเก้าโกดเถอะให้ผมได้ไปต่อ damage ของผม สิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะเกือบแรงขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวให้ผมได้ไหมสำหรับธาตุโกดขออนุญาตละ ไป สิบดินเอาไงดีวะเนี่ย คือกูรีหางแต่เวลแปดมาจนถึงเลเวลสิบอ่ะก็ยังไม่เจอ ghost อ่ะเอางี้เอางี้อีกสองครั้งถ้าอันนี้ไม่มาเราไปชิ้นอื่นแล้วกูไม่รอแล้วครับผมไปชิ้นอื่นแล้วสองครั้งเท่านั้นที่ผมจะให้ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทขอ ghost ถ้ามา happy มากถ้ามาผมไปชิ้นอื่นเลยนะ กด medium size bonus สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถูกใจครับครั้งสุดท้าย กด โอ้ เอาลมไปก่อนเอาลมไปก่อนสิบสามเปอร์เลยนะเว้ยชิ้นหนึ่งแม่งสิบสามเปอร์เลย damage สิบสามเปอร์อยู่ตรงนั้นเลยเว้ย อ่าซีดว่ะ เห็นแล้วแม่งเสียวไส้เออพูดจริงโคตรเสียวไส้เลยผมว่าผมไม่เอาละคือมันสิบไปแล้วไงมันสิบไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังครับช่างแม่งปล่อยแม่งไปมันอยากจะไปไหนก็ปล่อยมันไปเด็กเวร เออโอเคเรามาดึง int จาก orb อันนี้ออกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดึง int ออกก่อน โอเคดึง int ไปเก็บไว้แล้วเดี๋ยวเรามาทำออฟเมล อาธาตุในอันนี้หน่อยดีกว่านะครับ ไม่ไหวแล้วครับจะทำอันนู้นแม่งไม่ไหวละโอเคสลับข้างกัน อันนี้มี orb แล้วไปด้านซ้ายอันนี้แม่งไม่มี orb มาด้านขวาโอเค เหมือน orb จะหลุดหรือเปล่าถ้าเราทำอย่างนี้เพราะว่า awake เรามีอยู่ awake ยี่สิบสี่มันจำกัดจำนวนชิ้นอยู่ อุ้ยไม่หลุดว่ะยี่สิบสี่ยังยี่สิบสี่ครบอยู่อ๋อเพราะเสื้อเรามันถึงแล้วไงโอ้สบายเลยครับแบบนี้สบายเลยแจ๋ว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 อะไรแบบนี้แจ๋วแจ๋วเลย accessory มา อันนี้นะครับผมไป Holy ต่อเนื่อง ghost สองเปอร์เซ็นต์ ต่อไป Poison หนึ่ง Poison หนึ่ง ghost สองเปอร์เซ็นต์ ที่มันได้ ghost สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันบวกเปอร์เซ็นต์รวม มันก็เลยโหดจัดประหลัดหลัดสัตว์ขิกนะครับผมโอเคอันนี้กดครั้งละสามร้อยบาทนะครับถามว่าเจ็บไหมมันก็เท่ากับกดอันนู้นสามครั้งเลยอะนะแต่ว่าเอ้ยกดอันนู้นหนึ่งครั้งเท่ากับกดอันนี้สามครั้งนะครับก็ยังหายใจหายคอได้หน่อยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ spoil ไว้เลยคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อเลยนะครับเพราะว่าสปอนเซอร์คลิปหน้าเข้าไว้แล้วนะครับรอไว้แล้วนะครับจากทางบ้านนะเออถ้าพี่ๆอ่ะชื่นชอบอยากจะมาสนับสนุนสนับสนุนผมใน Twitch ก็ได้นะครับแต่คลิปวิดีโอนี้อาจจะออกหลังที่ผมเริ่มไปแล้วอ่ะ เป็นเดือนเลยนะก็ไม่รู้ว่ามาแล้วผมยังเล่นแล็กอยู่หรือเปล่า <laughs> โอเคมา let's go นะครับผม Poison Enchant เราไม่เอากด Holy เราไม่เอากด Level สองเราเอา Holy เฮ้ยเราเรารีให้ได้ ghost เลยดีกว่ากด Poison หนึ่งไม่เอา กดสามร้อยบาทของพี่ Water เอาหรือเปล่า Water เอามาก่อนกด Poison กด Water กด Wind ลม อันนี้มันโคตรจะได้ยากเลยเห็นปะอันนี้คือกดสามครั้งสามครั้งคุ้มนะไปกดอันนู้นนะหกหกหกไม่ได้สักทีครับโคตรเจ็บ กด มีเดียมไม่เอากด โกสามมาไว้ก่อนมาไว้ก่อนมาไว้ก่อนโฮลี่กด ไม่เอาครับ กดอีกดินไม่เอากดอีกครับผม ขนาดใหญ่สองรับมา กดไป สมอสองไม่เอากดอีก โอ้ยลมหนึ่งจะบ้าหรือกดอีกสามร้อยโอ้เลเวลสาม เริ่มตึงเริ่มตึงเริ่มตึงไป เลเวลสามโกดให้มันได้อย่างนี้สิวะเอาไหมเราจะกลับไปเราจะกลับไปซัดแม่งอีกสักหกไหม ซัดแม่งอีกสักหกไหมครับเราจะกลับไปซัดพี่เขาอีกสักหกไหม ขออนุญาตย้ายย้ายย้ายแนวย้ายแนวย้ายแนวแป๊บปืดปืดสูตรย้ายแนวสูตรย้ายแนวปืดกลับมาแนวหนึ่งโกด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  โกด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 วันละครั้งพอเรามาทำอันนี้อันนู้นนะกดวันละครั้งพอครับกดคลิปละครั้งพอแล้วเรามาทำอันนี้เชื่อผมไม่งั้นกูเจ๊งนะครับผมมาสี่สิบอันหมดไปอีกเก้าร้อยบาทไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยกด เลเวลสองมันต้องอย่างนั้นครับไป เลเวลสามไป เลเวลสามกด มันเล้าว่ะมันเล้าเราอยากให้ไปกดอีกทีว่ะคือมันเล้าเรามากเลยเว้ยอยากให้เรากลับไปกดอีกครั้ง มันบอกเราว่าอะไรรู้ไหมตรงนี้ ตรงนี้สิบสามเปอร์นะ อันนี้ยังสามหกเก้าเปอร์เลยนะกดไปก็ไม่ได้อะไรนะตรงนี้สิบสามเปอร์นะชิ้นเดียวคือมันเล้าผมอย่างนี้เว้ย เชี่ยมาเป็นไงเป็นกันวะหกหกสองสองสามสิบแปดหกห้าสามสิบได้อีกห้าครั้งขอละทีละเก้าร้อยบาทนะขอละ ยกช่วยผมด้วยคุณวาลินี่ ไหนจูมิดยู กด โอ้สิบดิน เก้าร้อยบาทไปแล้วครับ คือผมเครียดมากเวลากดขั้นสิบให้ได้โกดอะโคตรเครียดเลยเว้ยคือคุณไม่อยู่ตรงนี้คุณไม่เข้าใจหรอกแม่งเครียดจริง เขียนตรงนี้ว่าโกดเลเวลสิบไป โอ้เลเวลเก้าไฟ พันแปดแล้วครับผมพันแปดแล้วรวมค่าห้องแล้วเนี่ยรวมค่าห้องรวมทิปแล้ว พักผ่อนพักผ่อนไปพักผ่อนขับรถอันนี้รวมค่าน้ำมันด้วยแล้วกัน ไป สิบสมอนบ้านป้ามึงสิสุดท้ายครับสุดท้าย อันนี้ให้สุดท้ายแล้วไม่ได้ไม่ว่ากัน กด โอ้ หมดแล้วหมดครับหมดกันหมดกันหมดกันวัยรุ่นหมดแล้ว มาเรามาลุ้นอันนี้กันต่อเลเวลสี่โกดครับกด สี่ไฟ เดี๋ยวมาคลิปหน้านะรอไว้ก่อนนะ กด สามไฟ กด สาม point กด สามไฟและสุดท้ายเป็นหมดแล้วนะครับหมื่นห้าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับคลิปวิดีโอนี้หมดแล้วชิ้นหนึ่งเนี่ยต่ำๆเนี่ยคุณหมดเป็นแสนกด สี่ขนาดใหญ่โอเคสองอย่างเนี้ยรอไว้แล้วครับ รอไว้รีโค้ดในคลิปหน้าแล้ว โอ้ยโอ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูครับว่าถ้าเราใส่ off INT กับ off Ghost เนี่ย damage จะห่างกันประมาณเท่าไหร่นะครับผมไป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 มา ดูกันครับอันนี้คือเรา off INT ไม่มี INT เลย INT ที่ตัวส่วนแขนเนี่ยเป็น Ghost นะครับอันนี้เป็น Ghost สิบหกเปอร์อันนี้เป็น Ghost เก้าเปอร์นะครับถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยแต่เดี๋ยวเราค่อยๆปั้นทีละนิดมาดู damage กันดีกว่าว่าใช้ได้จริงแล้วหรือยังนะครับผมมา โอเคของที่เราจะใช้เป็นก้ามปูเนาะ กับหู INT นะครับผมไป let's go กด หนึ่งล้านสองห้าสี่คลิกแล้วไม่คลิกล่ะ หนึ่งล้านสามสองเจ็ด หนึ่งล้านสามสองเจ็ด หนึ่งล้านสามสองเจ็ดเดี๋ยวลองติดติดอ่าติด buff ก่อนนะ เดี๋ยวรอติด buff แป๊บ อ่าติด buff แล้วนะครับ buff attack เพิ่มแล้วเรากดดูใหม่สุดที่ damage เท่าไหร่หนึ่งล้านห้าสามหนึ่งห้าสามเก้านะครับหนึ่งห้าสามเก้านะครับสุดที่หนึ่งห้าสามเก้าโอ้โหนี่ได้มาอีกแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยอันนี้ได้มาอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ เฉยๆนะลองคิดภาพดูว่าถ้าฝั่งนี้ของเราเนี่ยแม่งได้มาอีกสิบสามเปอร์เนี่ยแม่งจะแรงมากเลยครับจะแรงแบบแรงจัดเลย โอเคเดี๋ยวผมไปเปลี่ยน off INT ทั้งตัวให้ดูนะครับว่าว่าคุ้มกว่าหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไป off INT มาอีกข้างหนึ่งก่อนนะครับข้างที่เรามีอยู่อ่ะไอ้ข้างนั้นอ่ะ อ่ะ off อันเดิมกับ off อันใหม่อันไหนคุ้มกว่าเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันได้มาแค่เก้านะครับมันอาจจะยังใช้จริงไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่ามันห่างกันมากมากน้อยแค่ไหน โอเคเราเอา off Ghost ไปเก็บนะครับ off Ghost หกเปอร์ไปเก็บแล้วก็เราเอาหู INT ของเราเนี่ยมาใส่ off INT นะครับอ่า INT ยี่สิบหกนะครับอันนี้ INT ยี่สิบหก โอเคเรามา off INT ยี่สิบหกแล้วเราไปดู damage ครับว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้นะครับผม พี Attack ผมแม่งได้พุ่งขึ้นมาละเพราะว่ามันได้ INT มาอีกหนึ่งร้อยเต็มๆนะครับหนึ่งร้อยเต็มๆมาลองดูครับผมไป หนึ่งสามสองหก หนึ่งสามสองหกครับเดี๋ยวรอติดอ่า Attack เนาะ โอเคติดแล้ว buff attack เพิ่มแล้วเรากลับมาใส่ไปเลยหนึ่งห้าสองหรือเปล่าโอ้โหหนึ่งห้าห้าครับ คือพูดตรงๆเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็ยังใช้ไม่ได้นะเอาตรงๆเลยก็คือ damage ยังไม่ดีพอ damage ของ off Ghost ยังไม่แรงพออ่านติดแล้วนะทั้ง Amplify ทั้ง off Ghost นี่หนึ่งสี่หกแล้วถ้าไม่คิดล่ะ หนึ่งห้าห้าครับอันนี้แรงกว่านะอันนี้แรงกว่าหมายความว่าต้อง off Ghost ให้ถึงก่อนนะครับตอนนี้คือยัง off Ghost ไม่ถึงนะเปอร์เซ็นต์ Ghost เปอร์เซ็นต์ Ghost เนี่ยหกเปอร์เทียบเท่ากับ INT ประมาณนี้นะครับ attack ประมาณนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ off ตรงเนี้ยมันพุ่งขึ้นไปนะครับจนถึงขั้นแปดขั้นเก้าเนี่ยมันจะแรงกว่าแล้วมันจะแรงกว่าแล้วเออมันจะขยับเยอะกว่าแล้วนะครับมันจะขยับเยอะกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ใช้ INT ไปก่อนก็ได้นะครับใช้ INT ไปก่อนก็ได้โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับเศษตังหลังตู้เย็นเราและนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ